สวัสดีครับสวัสดี เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านทุกคนนะครับ ที่ติดตาม วันนี้เอาพระแชมป์ๆมาให้ดู แล้วก็วันนี้จะแบ่งด้วยนะครับ แบ่งในราคาไม่แพงนะครับ เผื่อเพื่อนๆพี่ๆอยากเช่านะครับ มีพระแชมป์ทุกองค์นะครับ แชมป์ทุกองค์เลย อันนี้หลวงพ่อกวยปลุกเสกนะครับ เหรียญ เหรียญแรกนะครับ เหรียญแรก แล้วก็มีหลวงปู่กินรีนะครับ หลวงปู่ขาว ปู่ขาว ปู่ขาว อันนี้ก็ปู่ขาวนะครับ ปู่ขาวมีอยู่ห้าองค์ แล้วก็ปู่สิมนะครับ ปู่สิม ปู่สิมสององค์ แล้วก็หลวงพ่อเกษมนะครับ หลักร้อยนะครับ มีพ่อเกษมนะครับ จะจะหลักพันนะครับ อันนี้กองพันสอง เหรียญกองพันสองนะครับเอ่อ บล็อกทองคำครับ บล็อกทองคำตรงนี้ ก็จะราคา สูงกว่าเพื่อนหน่อยนะฮะ จะมีขีดตรงนี้นะครับ บล็อกทองคำ สวยๆครับ เช่าไปไว้บูชาได้นะครับ อันนี้ผมมาแบ่งนะครับ เป็นเป็นผ้าเก็บผมเองนะครับ แชมป์ทุกเหรียญนะครับ เผื่อเพื่อนๆพี่ๆสนใจนะครับ ใครสนใจก็ทักมาถามได้นะครับ ราคาไม่แพงนะครับผม ได้ผ้าสวยนะครับ ท่านหลวงพ่อนะครับ ทุกองค์นะครับ โอเคครับ เป็นพระสายป่าสายกรรมฐานเนาะ เอามาแบ่งปันกันนะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ